สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านทุกคนเลยนะคะ บรรยากาศนะ ยาม บ่ายแก่ๆนะคะ นี่ อาบน้ำครับ คลิปไหนคลิปไหนก็ต้องอาบน้ำครับพระเอก สุดหล่อนะคะ ต้องอาบน้ำนะคะ คลิปไหนคลิปไหนก็ต้องอาบน้ำครับผม
สวัสดีนะครับสวัสดีท่านผู้ชมนะครับวันนี้ก็จะมาทำคลิปนะครับ อ่าน้องดาวนะครับเป็นพระเอกในงานจังหวัดสุรินทร์นะครับเป็นพระเอก อ่าแห่เทียนเข้าพรรษานะครับเดินนำหน้าเลยเดินนำนำหน้าขบวนนะครับโดยมี ข้างหลังนะครับมีแหย่งแล้วก็มีบาตรข้างหลังด้วยนะครับเป็นปีแรกด้วยที่
วันที่ยี่สิบ
อ่าเป็นปีแรกด้วยที่น้องดาวใส่แหย่งแล้วก็ เดิน
รอใส่บาตร
รอใส่บาตรนะครับก็รอติดตามนะครับพระเอกดาวเรา ตอนนี้เราก็อาบน้ำเสร็จแล้วก็จะให้นะครับให้แม่ลองซ้อมดูว่า นะครับน้องดาวจะทำได้ไหมนะครับอันนี้ซ้อมซ้อมนะครับ มันมีแหย่งบนข้างหลังแล้วก็มีบาตรด้วย อ๋อ วันที่สิบเก้านะครับแห่เทียนเข้าพรรษาครับ อนุโมทนาบุญสาธุบุญกับน้องดาวได้นะครับผม วันนี้ก็เป็นวันที่สิบเจ็ด นะครับวันที่สิบเจ็ดนะครับ เราก็ต้องอะไรทำอะไรกันเราก็ต้องซ้อมก่อนนะครับเตรียมความพร้อมนะครับน้องดาว เอกดาวยินว่ามีเชือกเดียวด้วยนะ
ช้างเด็กนะ
ที่ได้ อ่านะครับมอบหมายนะครับที่ได้ เอาแยงใส่ข้างหลังแล้วก็มีบาตรด้วยนะครับเป็นบาตรเงินนะครับ บาตรเงินนะครับ น้องดาวจะเก่งคนไหมเนาะ
มีช้างเด็กเชือกเดียวด้วยที่ได้อยู่ตักบาตรร่วมกับช้างโต
เอา เอายืนแอคชั่นหล่อๆเลยเอาเอาเอากล้องมือกล้องก็ลงเอา บนสูง เยี่ยมเอา เยี่ยม อ่าโอเค อ่ะลุกขึ้นเดี๋ยวจะไปใส่แยงแล้ว เดี๋ยวจะให้แม่ลองใส่บาตรดู ลุกขึ้น
ลุก
ลุกเออ อ่า
นี่ตอนนี้น้องดาวก็เตรียมความพร้อมนะคะอย่างนี้สนับสนุนโดยท่านรองนะคะ <laughs> ทางอบจ เอามาให้เองเลยนะคะบอกว่าหนังประคับน้องดาวก็มีแต่ว่าทางอบจบอกว่า อยากได้แยงเลสนะคะแยงที่ทำสำเร็จไว้แล้วพร้อมกับบาทนะคะบาทก็บาทสำเร็จเลยนะคะนี่ติดกับหนังประคับเลยนะ
โอ้ไม่แป้งให้กำลังใจแล้ว
แม่แป้งเพิ่นให้กำลังใจลูกชายเพิ่นค่ะนี่ น้องดาวจะออกงานจังหวัดนะครับแม่แป้งเป็นหน้าเป็นตาให้กับครอบครัวเราเป็นหน้าเป็นตาให้กับโครงการนะครับ ช้างเด็กเชือกแรกและก็เชือกเดียวที่ได้อยู่ตักบาตรนะคะบนหลังช้าง นะคะเป็นหน้าเป็นตาให้จังหวัดปีนี้ปีแรกด้วยนะคะที่มีช้างเด็กอยู่นะ อ่าในขบวนก็คือน้องดาวนะคะนำหน้าช้างโตนะคะที่มีพระนั่งบนหลังนะคะ ที่ใส่บาตรนะคะน้องดาวก็จะนำ นำทีมนะคะเพื่อจะเป็นบาท บาทเงินเนาะเพิ่นเอิญบาทเงินนะ ส่วนข้าวสารอาหารแห้งก็จะเป็นช้างโตนะ
ปีแรกหลายเฮ็ดเป็นหน้าเป็นตาอี
ได้รับเกียรติปีแรกเลยแล้วก็แบบนี้ก็เพิ่งมีปีแรกเหมือนกันนะคะเป็นช้างเด็กที่ได้อยู่ร่วมตักบาตร
ว่าหนักปานใดเลย
มันบ่หนักดอกแยงน้อย เฮ็ดตลอดคือเนาะ
เราจะให้ นะครับแม่แม่ ย่า
ลองลองลองใส่บาตรดู ปกตินะคะอ่าที่เขาใส่บาตรจริงๆนะคะสมจริงเขาก็อยู่บนอัศจรรย์นะคะแล้วก็อ่ายื่นมือลงมาใส่บาตรกับน้องดาวแต่ว่าตัวนี้แม่แม่ไม่มีอัศจรรย์ก็จะให้น้องดาวคานแล้วก็ให้แม่แม่หยอดนะคะ หยอดอ่า
อัศจรรย์คือที่ขึ้นช้างที่ให้คน
อัศจรรย์นั่งนั่งดูช้างไงนั่งชมช้างน่ะ
ใช่
นะคะแต่ว่าตัวนี้ก็จะให้น้องดาวคลานแล้วก็ให้แม่แม่นะคะหยอดนะคะ ลงไปโอเคไปเตรียมความพร้อมกันก่อนมา ยายๆทั้งหลายมานี่ เราต้องประเดิมแบงค์ใหญ่ๆหน่อย <laughs> บาทที่ได้มันมาน
เอาเอาหน้าบ้านมันจะได้
เอาหน้าบ้านมาหน้าบ้านมา พี่อยู่พี่แล้วมา ใส่อีหลีก็ได้ตัว มามาผู้เฒ่ายางมาพี่ แย่งตาหักบาทกับตาหักบาทนี่ก็บาทเชื่อมสำเร็จเลยนะติดหนังประคับเลยเอายกบาทออกไม่ได้นะ ตอนเย็นนะคะที่เราแห่เราจะใส่ชุดสีทองนะคะให้น้องดาวส่วนตอนเช้าที่ใส่บาตรก็จะใส่ชุดขาวนะคะให้กับน้องดาวนะคะ เอฟ ซี มาแม่มายืนนี่เฮี้ยงกันเข้าไปนี่ เออแม่ยืนนี่เออเลี้ยงแถวกันไปนี่เอาแจกกันผู้ละใบ แล้วก็หยอดใส่บาตร อ่า เอายืนเฮี้ยงกันดีๆ
เอาลงดี มา มาไปไหม
เออกับย้อนใส่นั่นเขาจิมี อันบาทเป็นผู้ไว้อยู่ เออ
ตามดีไหม เฮ้
เออยืนดีๆเออ
เออมาอีกเดี๋ยวเดี๋ยวอ่ามา
เออ
มาเออมาหันมา เออเออ มามาเออเอา
เอายืนใส่แยงหอดบออะไรนอนลง
หันมา
วันงานจริงๆน้องไม่ได้คานแบบนี้นะคะวันงานจริงๆน้อง
คือ
ยืนนะคะ
อันนี้อันนี้มันมันไม่
แม่แม่ไม่มีอัศจรรย์นะคะขึ้นก็เลยต้องคาน
ขนาดแค่นี้ขนาดขนาดแค่นี้ยัง
ขนาดแค่นี้ก็ยังต้อง ยื้อใส่เอานะคะเพราะว่าสูง โอเคไป
ขอบคุณครับ
ครับก่อน
เสียง เอ้ยเอาลูกขึ้น
เอ ไปลุกขึ้น โอเค เก่ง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 ครับเก่ง
จริงจริงจริงนะ
ซ้อมซ้อมเตรียมขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะองค์การนะคะอบจนะคะ นะคะที่ มอบโอกาสดีๆให้กับน้องดาวนะคะที่ให้น้องดาวนะคะได้เป็นเกียรตินะคะเป็นหน้าเป็นตาให้กับ อ่าจังหวัดของเรานะคะอ่าเราก็จะทำนะคะให้สุดความสามารถน้องดาวก็จะรับหน้าที่ตรงนี้นะคะทำให้เต็มที่สมกับที่ไว้วางใจนะให้กับบ้านดาวได้เปิดโอกาสนะคะให้บ้านดาวได้เป็นหน้าเป็นตาของจังหวัดและก็ให้เกียรติน้องดาวด้วยนะ
มากันมาถ่ายรูปเนี่ย
หายากด้วยค่ะในงานในจังหวัดที่จะแบบมีมีมีเป็นตัวเลือกแบบนี้นะคะเพราะช้างก็เยอะนะคะขอบคุณนะคะที่รักและก็เห็นความน่ารักของน้องดาวนะคะได้ให้เกียรติในครั้งนี้นะคะ ขาขาขาพ่ท่านอันนี้ขาข้างพุ่น นอนดีๆลูกนอนถ่ายรูปกับแม่ยาดีๆนอนถ่ายรูปกับแม่ดีๆเออ
เข้ามาเข้ามากันเข้ามา
เออโอ้โห สวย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 พี่หลงพี่เหลาออก
เอา
โอเค
เอา
โอเค
ขึ้น ขึ้นบันเออ
เตรียมนะคะวันงานก็ น่าจะอลังการกว่านี้นะคะเพราะว่าชุดก็พร้อมน้องดาวก็จะเดินแบบสง่านะคะไม่ต้องคาน
ใส่บ่ถึง
โอ้ถ้าให้ยืนใส่ก็ใส่ไม่ถึงนะคะ เอฟ ซี นะ
เออบ่แล้ว
โอ้ถ้าชอบคลิปวิดีโอนี้ก็อย่าลืมนะคะช่วยกันกด subscribe กดไลค์กดแชร์นะคะเพื่อเป็นกำลังใจให้กับน้องดาวด้วยนะคะสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็สวัสดีครับ
ดีดี
สูง มือมือมือครับ
นับปี
เออ